พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหาร อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564
ที่ชุ่มช่ำ
ในการนี้ขอเรียนเชิญประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมเฝ้ารับเสด็จโดยพร้อมเพรียงกัน และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 โดยเคร่งครัด
หยาดน้ำเพชรงามในลา สุดจะหาเทียบน้ำพระทัย
อยากจากฟ้าฉโลมดิน ทั่วทุกถิ่นไทย แม้นไกลสุดไกล ได้พึ่งพา
ประทับตรึงอยู่ในหัวใจ เกินบรรยายแม้คุณตา
ภาพรอยยิ้ม ประทานจากฟ้า ซับน้ำตาผู้รอคอย
เสียงจากหัวใจคนยาก ฝากมา กล่อมฟ้าค่อยค่อย
เรียงร้องบรรเลงตามมาลัยร้อย น้อมถวายด้วยภักดี